นี่ สรุปนายจะมาเล่น พับจี กับฉันหรือว่า Free Fire กับดาเคน เลือกได้ตามสบายแต่ถ้าไม่อยากตายให้มาเล่น พับจี นะเหรอ อีหยังวะ จิบิริเวนเจอร์เสนอตอนเลือกอันที่ใช่ไลค์อันที่ชอบ แล้วทำไมเราไม่เลือกเกมเดียวกันแล้วก็มานั่งเล่นด้วยกันดีกว่าไหมครับฉันน่ะกลับไปเล่น Free Fire ไม่ได้หรอกนะ เพราะ พับจี ภาพสวยกว่าตั้งเยอะเอาไว้นายกับฉันโหลดมาเล่นด้วยกันสองคนนะ
ฟังมึงพูดแล้วกูขึ้นเฮ้ย
หา ดราเคน
ทาเคมิจิต้องมาเล่น Free Fire กับฉันต่างหาก
เดี๋ยว ฮะมาเล่น พับจี กับฉันต่างหาก เออเออคือว่าผมรู้นะครับว่าผมหล่อแต่ว่าอย่ามาตีกันเพื่อแย่งผมเลยนะครับ
อย่างนายเงียบไปเลย
อย่างนาย เออผมจะไม่ยุ่ง งั้นนายต้องตัดสินกับฉันด้วยเจ้าหนี้แล้วละ
เฮ้อแกคิดว่าแกมีเจ้าหนี้คนเดียวหรือไง
อย่าทะเลาะกันเลยนะครับผมขอละ เจอนี่หน่อยเป็นไง
เชิญเข้ามาได้เลยอย่า
อย่าสองคนหยุดนะเป่า
เป่า
ยิงชุบ
อย่าชนะแล้วโว้
ฉันแพ้เลยเนี่ย
ย
เออนี่มันอะไรกันครับเนี่ย
ฮ่าทีนี้นายก็กลับบ้านไปโหลด Free Fire มาให้ไวเลยเถอะเคมิจิ
ครับครับได้เลยครับผม ฉันไม่ให้จบแค่นี้แน่อย่างวะ
เอออะไร
ฉันน่ะ ไม่ยอมอยู่บ้านเล่น พับจี คนเดียวหรอกนะ จะใจเย็นก่อนนะครับมีอะไรก็ค่อยๆพูดค่อยๆจาเอ่อไม่เห็นต้องซุปเปอร์เซย่าเลยนี่ เกมที่สอง นายโดนฉัน headshot แน่
เช่ทำเป็นพูดระวังหัวของนายไว้ให้ดีเถอะ
มึงจะเอาอีกแล้วเหรอ
หันหน้าตรงข้ามกับนิ้ว
พอเธอนี้จะจบคลิปแล้ว
ขวา
เออ เออไม่ฟังกูเลย
ขวาซ้ายขึ้นขึ้นซ้ายขวาลง เฮ้ยจบคลิปแล้วเฮ้ย